ในโปรแกรม Layout นะครับ เราสามารถที่จะ วัดพื้นที่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Area หรือ Volume นะครับ สามารถวัดขนาดได้นะครับ ซึ่ง ตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ผมจะ ขึ้นโมเดลด้วย SketchUp นะครับ แล้วก็ทำการ Import เข้ามาใน Layout นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ นะครับแบบนี้ ซึ่งเราจะใช้คำสั่งนะครับ label นะครับ ตัวนี้ ในการ อ่านค่านะครับ เราคลิกที่ label นะครับ สมมุติว่าผมมาจิ้มที่ หน้าเฟซฝั่งนี้นะครับ มันจะมี drop down ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเอาเป็น ค่าไหนนะครับ อย่างคิ้วอันนี้จะเป็นชื่อที่ผม ตั้งชื่อใน text ไว้นะครับ ก็เนี่ย group name นะครับ หรือว่าจะให้โชว์ volume นะครับ หรือว่าจะเป็นถ้าเป็น face เนี่ยนะครับ ก็จะโชว์ area ได้ หรือว่าจะเป็นค่า coordinate นะครับ สมมติว่าเอาเป็น volume นะครับ ปึ๊บ แล้วก็จิ้มเพิ่มไปนะครับ คราวนี้เอาเป็น face area นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้นะครับ ค่า ประมาณนี้นะครับ ส่วน dimension นะครับ ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คลิกหัวคลิกท้ายนะครับปุ๊บ ได้อยู่แล้วนะครับ dimension นะครับ แล้วก็มาปรับ นะครับ text ประมาณนี้นะครับ จิ้มสไตล์ก็ได้นะครับแบบนี้ นะครับ หรือว่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน face area นะครับ หรือจะเป็น คราวนี้เอาเป็น group name นะครับ เห็นไหมครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ถ้าเราไม่อยากที่จะใช้ค่า พวกนี้นะครับ เราก็พิมพ์เองได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า ตัวอย่างชิ้นงาน ตัวอย่างงานนะครับ คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งเรียบร้อยครับ เราสามารถ move ได้นะครับ เราสามารถแก้ไขหางได้หมดเลยนะครับ จะเอากว้างจะเอายาวนะครับ ครับ นี่นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ กับทริคเล็กๆน้อยๆนี้นะครับ